ชุดสื่อพัฒนาทักษะ EF สำหรับเด็กปฐมวัย ชุดสื่อมีชื่อว่า Happy Farm สื่อชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นและพัฒนาศักยภาพสมองของเด็ก เกม ฟาร์มแสนสุข ลักษณะเกมเป็นเกมที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 4 ปีขึ้นไป จำนวนผู้เล่นไม่ควรเกิน 9 คน ผู้เล่นต้องอาศัยทักษะต่างๆในการเล่น โดยวางรูปสัตว์ 9 รูปลงในกระดาน 9 ช่องให้สำเร็จ ฝึกการคิดวางแผนการจัดรูปภาพสัตว์แบบไหน สีอะไรและจำนวนเท่าไหร่ จึงจะวางในตารางได้สำเร็จตามภารกิจ วันนี้เราจะมารู้จักกับเกมฟาร์มแสนสุข ที่จะช่วยส่งเสริมทักษะ EF ให้กับเด็กๆ จะมีวิธีการเล่นยังไงนั้น ไปดูกันเลย อุปกรณ์การเล่นประกอบด้วย 1. คู่มือสื่อพัฒนา EF 2. สมุดภารกิจ ด้านในจะมีโจทย์ทั้งหมด 10 เลเวล ด้านหน้าเป็นโจทย์การวางรูปภาพสัตว์ และเมื่อพลิกด้านหลังจะมีเฉลยให้ตรวจสอบคำตอบและประเมินตนเอง 3. กระดาน 9 ช่อง สำหรับวางรูปภาพสัตว์ทั้ง 9 ภาพ 4. ตัววางรูปภาพสัตว์มีทั้งหมด 10 ชุด 10 เลเวลตามโจทย์ภารกิจ วิธีการเล่นเกมฟาร์มแสนสุข 1. ครูแนะนำการเล่นและลักษณะเกมให้เด็กๆฟัง 2. แจกตัววางรูปภาพสัตว์ ประกอบด้วยรูปภาพสัตว์ 10 ชุด 10 เลเวล 3. แจกสมุดโจทย์ภารกิจพร้อมทั้งอธิบายโจทย์ให้ผู้เล่นฟัง 4. แจกกระดาน 9 ช่องให้กับผู้เล่น 5. เริ่มเล่นเกมโดยเปิดสมุดโจทย์ภารกิจไปที่หน้าเลเวล 1 และนำตัววางรูปภาพสัตว์มาวางบนตาราง 9 ช่องตามภารกิจที่กำหนดให้สำเร็จ 6. เมื่อทำภารกิจสำเร็จแล้ว ให้พลิกด้านหลังเพื่อดูเฉลยว่าวางรูปภาพสัตว์ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ ในระหว่างที่เล่นเกม ผู้เล่นเกิดการวางแผน ฝึกการจำแนกชนิดของสัตว์ สี และตำแหน่งที่จัดวาง เมื่อเห็นภาพชัดเจนแล้ว เด็กนำตัววางรูปภาพสัตว์ ไปวางในตาราง 9 ช่องตามโจทย์ภารกิจที่กำหนด เมื่อทำภารกิจสำเร็จแล้ว สามารถพลิกด้านหลังโจทย์เพื่อดูเฉลย ตรวจสอบคำตอบและประเมินตนเอง หมายเหตุ เกมนี้ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้ตามความสมัครใจ โดยสามารถเล่นได้ตั้งแต่เลเวล 1 ถึงเลเวล 10 อย่างต่อเนื่องจนจบ หรือเล่นวันละ 1 เลเวล โดยเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ 1 เล่นเลเวล 1 ไปจนถึงวันที่ 10 เล่นครบทั้ง 10 เลเวล เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเกมฟาร์มแสนสุข หวังว่าเด็กๆ คงได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลินไปกับการเล่น ซึ่งนอกจากความสนุกแล้ว ในระหว่างการเล่นเกมยังช่วยส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด การสังเกต ฝึกความจำและการมองให้รอบคอบ ที่สำคัญ เกมยังสามารถส่งเสริมทักษะ EF สำหรับเด็กปฐมวัยได้ทั้ง 9 ด้าน ดังนี้ 1. จำเพื่อใช้งาน เด็กได้จำสิ่งที่กำหนดไว้ในใจที่ระลึกนึกได้ แล้วนำมาเล่นเกม EF ได้สำเร็จ เช่น ใช้ความจำจากการสังเกตตำแหน่งรูปภาพของสัตว์ จากโจทย์ที่กำหนดให้ เพื่อจะได้รู้ว่าตรงกับตำแหน่งใดในกระดาน 9 ช่อง 2. ยังคิดไตร่ตรอง เด็กได้ลงมือทำการเล่นเกม EF อย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาหนึ่งโดยไม่วอกแวกกับสิ่งที่เข้ามารบกวน 3. จดจ่อใส่ใจ เด็กได้เล่นเกม EF อย่างมีสมาธิจดจ่อกับการเล่น ซึ่งเกมจะส่งเสริมให้เด็กจดจ่อใส่ใจ จำตำแหน่งช่องรูปภาพสัตว์ที่โจทย์กำหนดให้ 4. ริเริ่มและลงมือทำ เด็กได้ลงมือทำด้วยความคิดสร้างสรรค์ ภายใต้บรรยากาศที่เป็นอิสระทำให้เกิดความคิดริเริ่มในขณะที่เล่นเกม EF เช่น การริเริ่มคิดอย่างมั่นใจในการเลือกตัววาง และลงมือทำการวางให้ตรงกับตำแหน่งของช่องในกระดาน 9 ช่อง 5. การยืดหยุ่นความคิด เด็กได้คิดและลงมือทำแบบผ่อนสั้นผ่อนยาว เปลี่ยนแปลงได้ไม่ตายตัว ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เล่นเกม EF 6. การวางแผนและการจัดระบบดำเนินการ เด็กได้คิดล่วงหน้า วางแผนในใจ และแสดงพฤติกรรมในการลงมือทำตามระบบความคิดที่ได้วางแผนไว้ในขณะที่เล่นเกม 7. การควบคุมอารมณ์ เด็กได้เรียนรู้ร่วมกับเพื่อนอย่างมีความสุข ส่งผลให้จัดการอารมณ์ของตนเองได้อย่างเหมาะสม 8. การมุ่งเป้าสำเร็จ เด็กได้ลงมือทำด้วยความตั้งใจ และพยายามทำกิจกรรมตามที่วางไว้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างมีความมุ่งมั่น และอยากเล่นต่อเนื่องจนสำเร็จตามเป้าหมายในขณะที่เล่นเกมได้ อยากจะเล่นต่อในระดับที่ท้าทายขึ้น 9. ด้านการประเมินตนเอง เด็กได้ชื่นชมผลงานของตนเองในขณะที่เล่นเกมและหลังเล่นเกม สามารถเฉลยคำตอบที่ถูกต้องร่วมกับเพื่อนได้